สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ระหว่างบรรทัด เพราะระหว่างตัวอักษรคือโลกอีกใบที่รอให้เราไปค้นพบ วันนี้พาสปอร์ตนักอ่านของเราจะพาคุณเดินทางข้ามเวลาไปยังดินแดนอาทิตย์อุทัยในยุคเฮอัน หรือเมื่อประมาณ 1,000 ปีก่อนครับ เราจะเข้าไปเยือนราชสำนักที่หรูหรา งดงาม และเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ที่ซับซ้อน เพื่อติดตามชีวิตของชายผู้ได้รับการขนานนามว่า เจ้าชายผู้เปล่งประกาย ในวรรณกรรมที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในโลกเรื่องหนึ่ง คือตำนานเก็นจิ ความรักที่สมบูรณ์แบบมีอยู่จริงไหมครับ แล้วถ้าการไล่ตามหาความรักในอุดมคติ กลับนำมาซึ่งความเจ็บปวดทั้งต่อตัวเองและคนรอบข้าง มันยังคุ้มค่าที่จะตามหาอยู่หรือเปล่า นี่คือคำถามที่เจ้าชายเก็นจิ พยายามค้นหาคำตอบตลอดชีวิตของเขา ตำนานเก็นจิ หรือในภาษาญี่ปุ่นคือ Genji Monogatari คือสุดยอดวรรณกรรมคลาสสิกของญี่ปุ่น ที่เชื่อกันว่าประพันธ์ขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 11 โดยสตรีในราชสำนักนางหนึ่ง ซึ่งเป็นที่รู้จักในนาม Murasaki Shikibu ความยิ่งใหญ่ของหนังสือเล่มนี้คือ ถูกยกย่องให้เป็นนวนิยายเล่มแรกของโลก ที่มีโครงเรื่องสลับซับซ้อน และเน้นการวิเคราะห์จิตใจของตัวละครอย่างลึกซึ้งอย่างมากในยุคนั้น เรื่องราวนี้ไม่ได้เล่าแค่ตำนานรัก แต่เป็นหน้าต่างที่เปิดให้เรามองเห็นวัฒนธรรม สุนทรียศาสตร์ และวิถีชีวิตอันประณีตงดงามของชนชั้นสูงในราชสำนักญี่ปุ่นยุคเฮอัน อย่างแจ่มชัดที่สุด พร้อมจะเข้าไปสัมผัสโลกที่ขับเคลื่อนด้วยบทกวี พัด และกลิ่นเครื่องหอมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำความรู้จักกับเจ้าชายผู้เปล่งประกายกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในราชสำนักของพระจักรพรรดิองค์หนึ่ง พระองค์มีพระโอรสที่งดงาม และเปี่ยมด้วยพรสวรรค์จงหาที่เปรียบไม่ได้ นามว่าเกนจิ หรือที่รู้จักกันในนามฮิคารุเกนจิ ซึ่งแปลว่าเจ้าชายผู้เปล่งประกาย เกนจิเป็นโอรสที่เกิดจากนางสนมคนโปรดนามว่าคิริตึซึโบะ ซึ่งมีชาติตระกูลไม่สูงนัก และเสียชีวิตไปตั้งแต่เกนจิยังเยาว์วัย การสูญเสียพระมารดาไปได้ทิ้งเงาแห่งความโหยหาไว้ในใจของเกนจิตลอดมา เขาเฝ้าตามหาหญิงสาวผู้มีภาพลักษณ์สมบูรณ์แบบเฉกเช่นพระมารดาที่อยู่ในความทรงจำ และการตามหานี้เองที่นำพาเขาไปสู่เส้นทางแห่งความรักมากมายที่ทั้งงดงามและขมขื่น ความรักที่ครั้งสำคัญและเป็นโศกนาฏกรรมที่สุดของเขาคือ ความรักต้องห้ามที่มีต่อพระสนมฟูจิซึโบะ พระชายาองค์ใหม่ของพระบิดา ซึ่งมีใบหน้างดงามคล้ายคลึงกับพระมารดาของเขาอย่างน่าประหลาดใจ ความสัมพันธ์ลับๆ ครั้งนี้ได้ให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง ซึ่งต่อมาได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิ โดยที่ไม่มีใครรุ่งรู้ความจริงนอกจากคนไม่กี่คน ความลับนี้ได้กลายเป็นตราบาปในใจของเกนจิตลอดชีวิต เกนจิถูกจับให้แต่งงานอย่างเป็นทางการกับท่านหญิงอาโออิ สตรีที่สูงส่ง แต่ชีวิตคู่ของพวกเขากลับเย็นชาและห่างเหิน ในขณะเดียวกัน เขาก็มีความสัมพันธ์กับสตรีอีกมากมาย เช่น ท่านหญิงโรคุโช สตรีสูงศักดิ์ที่สง่างาม แต่มีจิตใจริษยารุนแรงจนวิญญาณของเธอหลุดออกจากร่างไปทำร้ายหญิงคนอื่นของเกนจิ แต่ผู้หญิงที่กลายเป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาคือ มูราสกิ เด็กหญิงที่เขาบังเอิญไปเจอ และมีใบหน้าคล้ายกับพระสนมฟูจิซึโบะ เกนจิรับเธอมาอุปการะและเลี้ยงดู สั่งสอนให้เธอเติบโตขึ้นมาเป็นสตรีในอุดมคติของเขา และในที่สุดเธอก็กลายเป็นภรรยาที่เขารักมากที่สุด ชีวิตของเกนจิไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องรักใคร่ เขาต้องเผชิญกับการแข่งแย่งชิงดีทางการเมืองในราชสำนัก จนถูกเนรเทศออกจากเมืองหลวงไปยังเมืองสุมะ ช่วงเวลาที่ตกต่ำนี้เองที่ทำให้เขาได้เรียนรู้และเติบโตขึ้น เขากลับสู่เมืองหลวงอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ และได้รับตำแหน่งสูงสุดในราชการ ในช่วงท้ายของชีวิต เกนจิสร้างคฤหาสน์ขนาดมหึมาชื่อว่าโลกุโช และใช้ชีวิตอยู่กับเหล่าสตรีของเขา แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังรู้สึกถึงความว่างเปล่า และความไม่จีรังของชีวิต และเรื่องราวก็ดำเนินต่อไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเขา ซึ่งสะท้อนวัฏจักรแห่งความรัก และความพลัดพรากที่ไม่มีวันสิ้นสุด ตำนานเกนจิเป็นมากกว่าบันทึกรักของเจ้าชาย แต่เป็นปรัชญาชีวิตที่งดงามและจับใจครับ 1. คือการเดินทางตามหาอุดมคติที่ไม่สิ้นสุด ชีวิตของเกนจิคือการเดินทางเพื่อตามหาผู้หญิงในอุดมคติ ซึ่งเป็นภาพซ้อนของแม่ที่เขาไม่เคยได้รู้จักดีพอ เขารักพระสนมฟูจิซึโบะเพราะเขาเหมือนแม่ เขารับเลี้ยงมูราสกิก็เพราะเธอมีเงาของฟูจิซึโบะ เขาวิ่งตามภาพฝันที่ตัวเองสร้างขึ้น ซึ่งมันนำมาทั้งความสุขและความทุกข์ เรื่องนี้ทำให้เราฉุกคิดว่า บางทีสิ่งที่เราหลงรักอาจไม่ใช่ตัวตนของใครคนหนึ่งจริง ๆ หรือเปล่า แต่เป็นเพียงภาพในอุดมคติที่เราสร้างขึ้นมาเองหรือเปล่า 2. คือ Mono no aware ความงามในความไม่จีรัง นี่คือหัวใจของสุนทรียศาสตร์แบบญี่ปุ่นที่แทรกซึมอยู่ทั่วทุกหน้ากระดาษครับ Mono no aware คือความรู้สึกซาบซึ้งระคนเศร้าสร้อยต่อสรรพสิ่งที่ต้องร่วงโรยไปตามกาลเวลา ทุกอย่างในเรื่องนี้งดงามแต่ไม่เคยคงอยู่ถาวร ความรักที่เคยหวานชื่นก็จืดจาง ความงามที่เคยเปล่งประกายก็ร่วงหล่น ชีวิตที่เคยรุ่งโรจน์ก็ถึงคราวตกต่ำ เหมือนดอกซากุระที่บานสะพรั่งเพียงชั่วครู่ แล้วก็ร่วงหล่น แต่นี่แหละครับ คือความงามที่แท้จริงของชีวิต การยอมรับในความไม่จีรังทำให้ทุกช่วงเวลาที่สวยงาม มีความหมายมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายคือผลกระทบของแรงปรารถนา เกนจิไม่ใช่พระเอกที่สมบูรณ์แบบ เขาคือมนุษย์ที่ทำตามแรงปรารถนาของหัวใจ และทุกการกระทำของเขาก็ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเสมอ ความรักต้องห้ามของเขาสั่นสะเทือนบัลลังก์ ความเจ้าชู้ของเขาสร้างความเจ็บปวดให้สตรีมากมาย และนำไปสู่โศกนาฏกรรม วรรณกรรมเรื่องนี้ไม่ได้ตัดสินว่าการกระทำของเกนจินั้นถูกหรือผิด แต่ชี้ให้เห็นอย่างตรงไปตรงมาว่า แรงปรารถนาของมนุษย์นั้นเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ และมักจะทิ้งร่องรอยแห่งความสุขและความทุกข์ไว้ให้คนข้างหลังเสมอ สิ่งที่ตำนานเกนจิบอกกับเราอาจไม่ใช่บทสรุปของรักแท้ แต่เป็นการเดินทางที่งดงามและเศร้าสร้อย เพื่อค้นพบว่าความงามที่แท้จริงของชีวิต อาจซ่อนอยู่ในการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของมันนั่นเอง นี่คือโลกที่ซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัดของตำนานเกนจิครับ วรรณกรรมพันปีเล่มนี้อาจจะยาวและซับซ้อน แต่ถ้าคุณได้ลองเปิดอ่านดู จะเหมือนได้หลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่งจริง ๆ เป็นการเดินทางที่คุ้มค่าสำหรับนักอ่านทุกคนครับ ถ้าชอบการเดินทางท่ามเวลาไปในโลกของตัวอักษรแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe ช่องระหว่างบรรทัดของเราไว้นะครับ และพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า สวัสดีครับ